บอสคะ ตอนนี้เราวิกฤตแล้วค่ะ เรากำลังจะล้มละลายค่ะ ทางเดียวที่จะรอดได้นั่นก็คือ digital wallet ในตัวไก่ค่ะบอส
แย่ละ ถ้าอย่างนั้นเราต้องเรียกเหล่าบอสๆมาประชุมกันแล้วล่ะ
ได้ค่ะบอส ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังวิกฤตแล้วค่ะ บริษัทเรากำลังจะล้มละลายค่ะ เกิดอะไรขึ้น
แย่ละสิ
แล้วเงินที่ฉันลงทุนไปล่ะคะเนี่ย
วอลฟาเช่
เงินที่ฉันลงทุนไปล่ะ
แล้วเงินที่ลงทุนไป
แล้วเราจะโดนยึดไหมอะ
แล้วเราจะได้เงินคืนไหม
แบบนี้ใครรับผิดชอบคะ
เดี๋ยวก่อนครับทุกคน
แล้วฉันจะติดคุกเปล่า
ทุกคนครับใจเย็นก่อนนะครับ ผมจะมาบอกก่อนเลยว่าผมเสียใจมากๆ ที่พาพวกคุณ ไปถึงฝั่งไม่ได้ ผมไม่รู้จะสู้กับอะไร ผมไม่รู้ว่าผมสู้กับอะไรอยู่ แต่ทุกคน ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าผม ยังมีวิธี ที่จะรอดจากวิกฤตนี้อยู่ ทุกคน พร้อมจะลุยกับผมต่อไหมครับ
ฉันพร้อมค่ะ พวกเราพร้อมค่ะบอส
ผมขอบคุณพวกคุณมากเลย เอาล่ะทางเดียวที่เราจะรอดคือ ที่ เราทำลับๆไว้ นั่นก็คือเราได้ทำการซ่อน รหัสดิจิตอลวอลเล็ตไว้ในตัวของไก่ในร้านนั้น ซึ่งเรา ต้องส่ง บอสหนึ่งในนี้ ไปเอาไก่นั้นมา
มีท่านใดจะไปไหมคะ
ทุกคนช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย ครูบา
ฉันอยากช่วยบอสนะคะ แต่ฉันไม่มีความกล้า เงินที่ฉันขออาสาไปเองค่ะ
โอ้ ผมขอบคุณมากขอบคุณคุณมาก เอาล่ะ งั้นเราก็ไปกันเลย
นี่สินะร้านไก่ที่บอสบอกเอาไว้ มันจะอยู่ในไก่ตัวไหนกันแน่นะ
เดี๋ยวนะ ผมจะนึกอะไรออก ไก่ตัวนั้น ชื่อว่า คุกเซนเตอร์นะ
เซ็นเตอร์เหรอคะ
เตอร์ก็คุกไป ผมเจอแล้วไอ้ตัวนี้แหละ ผมจำหน้ามันได้
งั้นเราก็เพิ่มลงใน ตะกร้าเลยค่ะบอส
โอเคครับ เราเพิ่ม Cookie Center แล้ว
ทางในทางที่ดีพวกเราต้องเหมาหมดร้านค่ะบอส
เอาอย่างนั้นหรอ
จริงค่ะ
แต่ว่าเงินในบริษัทตอนนี้เราไม่มีเลยนะครับ หรือว่า เราจะติดสินบน เจ้าของร้าน
ก็น่าสนใจนะคะบอส เราค่อยมาจ่ายหลังจากที่เราขน digital wallet ออกมาแล้วนะคะบอส
โอเค ผมว่าวิธีนี้ น่าจะดีที่สุดแล้วล่ะ เอาเป็นว่าเราจะเหมาไก่ทั้งหมดในร้านนี้ เอาล่ะ เราเหมาหมดแล้วนะ ทุกคน ขั้นตอนต่อไปจะสำคัญกับเรามาก เอาละครับทุกคน นี่จะเป็นวินาทีสำคัญ ในการกู้วิกฤตครั้งนี้ของพวกเรา ทุกคนพร้อมจะเป็นสักขีพยานในเหตุการณ์ครั้งนี้ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะบอส มีสายของเรารายงานมาว่าในหมูของบอสมีหนอนอยู่ค่ะ
รู้ตัวกันแล้วสินะ มันจบแล้วล่ะทุกคนทุกคนถูกจับแล้ว เดินเข้าคุณหนีเดินเข้าไปเองเลย เราไม่มีใครไปจับเธอหรอกนะ เธออยู่ไกลมาก